การโจมตีทางอากาศของสหรัฐต่ออิหร่านเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2025 ได้แก่ ศูนย์นิวเคลียร์ 3 แห่งคือ ฟอร์โด นาแทนซ์ และเอสฟาฮาน การโจมตีนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขยายวงความขัดแย้งระหว่างอิสราเอล อิหร่าน โดยสหรัฐใช้เครื่องบิน B-2 Stealth Bomber และระเบิด bunker-buster GBU-57 เพื่อทำลายโครงสร้างใต้ดินของฟอร์โด เป้าหมายคือการยับยั้งศักยภาพนิวเคลียร์ของอิหร่าน ที่ถือครองยูเรเนียมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ปฏิกิริยาของตลาดและการลงทุน ทองคำ ราคาทองคำทรงตัวที่ประมาณ 3,370 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และเพิ่มขึ้น 0.8%หลังการโจมตี แม้ทองคำมักเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงความตึงเครียด แต่ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อจากราคาพลังงานที่สูงขึ้น อาจจำกัดโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งส่งผลลบต่อทองคำในบางแง่มุม ธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะในเอเชีย ยังคงมีแนวโน้มสะสมทองคำเพิ่มขึ้น บิตคอยน์ราคาบิตคอยน์ร่วงลง 3-5%นักวิเคราะห์มองว่าบิตคอยน์ถูกจัดอยู่ในกลุ่มสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่าทองคำดิจิตอล เนื่องจากความผันผวนสูง การเก็งกำไร ความสัมพันธ์กับตลาดหุ้น และความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบ การแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐก็มีส่วนทำให้บิตคอยน์ปรับตัวลง น้ำมัน ราคาน้ำมันดิบปรับขึ้นเล็กน้อย อิหร่านขู่ว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันสำคัญของโลก อย่างไรก็ตาม การปิดช่องแคบนี้เป็นเรื่องที่ยาก และอาจเผชิญการตอบโต้จากสหรัฐและจีน สถานการณ์ที่ยืดเยื้อนี้คาดว่าจะทำให้ราคาน้ำมันคงอยู่ในระดับสูง ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่น ๆ แนวโน้มเศรษฐกิจไทยและการลงทุน เศรษฐกิจไทยยังคงเผชิญความท้าทายจากสถานการณ์การเมืองภายในประเทศ หุ้นไทยโดยรวมมีราคาที่ถูกเมื่อเทียบกับ Book Value แต่มีผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ ROE และผลตอบแทนต่อสินทรัพย์หรือ ROA ที่ไม่ดี คำแนะนำการลงทุนคือ พิจารณาหุ้นในกลุ่มพลังงาน เช่น ปตท และปตทสผ ที่อาจได้รับประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ทรงตัวสูง การซื้อทองคำยังเป็นกลยุทธ์ที่ดี ในการป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินบาทที่อาจอ่อนค่าลงในอนาคต หากสถานการณ์การเมืองมีความวุ่นวาย